มันมีศอกซ้ายนะ
อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินครับผมมงล็อกน็อกดาวน์ครับศึกเพชรยินดีครับประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายน 2566 พามาดูคู่ที่ 2 ของรายการครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการพบกันระหว่างนิเชานุ้ยสี่มุมเมืองครับฝ่ายแดง ฝ่ายน้ำเงินดีนพเก้า บ้านตากเรดิโอครับ คู่นี้มีการต่อน้ำหนักให้กัน2ปอนด์ครับ ฝ่ายแดงครับต่อให้2ปอนด์ครับ124ส่วนนพเก้าได้2ปอนด์ครับ126
3 ต่อ 3 รอง 3 ต่อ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  3
นิเชาครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์ครับ ส่วนทางด้านนพเก้าครับจากจังหวัดตากไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับสองฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับสองฟอร์มหลังเขาเอาชนะคะแนนพนมทวนสิทธิ์ปจวที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดยังแจ้ง เกิดต่อเนื่องครับฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินครับเอาชนะคะแนนเพชรกาฬสินธุ์ตอหมอศรี ที่เวทีมวยรังสิตเมื่อ 17 มีนาคมที่ผ่านมา ส่วน2ฟอร์มหลังของกางเกงสีน้ำเงินครับ2ฟอร์มหลังเขาแพ้คะแนนยอดนักรบ สนพเก้าที่จังหวัดลำปางแล้วก็มาแจ้งเกิดได้ครับเอาชนะคะแนนเจริญ ทรัพย์บุญเติมพุ่มพันม่วงที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อ 9 มีนาคมที่ผ่านมา คู่นี้ความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่2ช่วงตัว ต้องดูครับน่าสนใจครับว่า2ปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับเดินเข้าหานพเก้าซ้ายกับขวามวยคนละทางแข้งขวานิเชา เข้ามาเด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืน
แดง2-1แดงยัดไส้แดง2-1ไอ้แดงมันจับดีกว่า
นี่ครับจับดีกว่าแต่ยังตีไม่ถนัดทั้งคู่ครับยังไม่มีน้ำหนักกรรมการต้องแกะออกมาก่อน ขยับเดินเข้าหานพเก้า แข้งซ้ายไม่ชัดเจนขยับเข้าหาแข้งซ้ายแข้งขวาคืน
แดงสับศอก
นี่ครับนิเชาโหดูจังหวะล็อกของเขาครับเด้งเข่าขวา เด้งเข่าขวา ของได้เด้งเข่าขวา เนี่ยเบียดไปเบียดมาครับ นพเก้าจะใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์หรือไม่ครับนี่ครับแข้งซ้าย เข้าในล็อกได้เด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืน ยัดเข่าซ้าย นี่ครับโหจังหวะจับของทางด้านนิเชานี่ สร้างความอึดอัดให้กับทางด้านนพเก้าพอสมควรครับเด้งเข่าซ้ายอีกแล้ว แข้งขวานิเชา เข้าในยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา แล้วก็หมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมนาทียกที่4ครับคู่ที่2ของรายการศึกเพชรยินดีครับ นิเชานุ้ยเชียงเมืองแดงน้ำเงินนพเก้าบ้านตากเรดิโอ ลาหลังครับก่อนเปิดตัวยกที่4ครับยังอยู่ที่มุมแดงครับขยับ ได้เปรียบอยู่8ช่วงตัว บนล็อกครับ ตะโกนมาเมื่อสักครู่ครับอาจฉีดให้มุมน้ำเงินครับถ้าพลิกสถานการณ์กลับมา รับไปเลยครับ 150,000 บาท ทำได้ไม่ได้ครับตอนนี้สถานการณ์ ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ขยับเข้าหา
ไม่ได้แดงล็อกคออยู่เลย ประมาณ21นะแดง21แดง
อย่าบอกเข้าวงไหนก็ยังตีไม่ได้ครับสำหรับทางด้านนพเก้าครับ
แดงก็ออกแรงทุกทีเลย ออกตัวทีไรไร้ทุกทีเลยไร้ราคาไร้ราคา น้ำเงินต้องฟันศอกเดียวแล้ว
เอาละครับเริ่มจะ เร่งเกมขึ้นมาได้ดีครับนี่ครับจัดเข่าซ้ายมาสู้แข้งขวานิเชา ขยับเข้าหานพเก้าหมัดซ้ายไม่ถึงเด้งเข่าขวานิเชาเสียบเข่าซ้ายแล้วก็เด้งเข่าซ้าย
การหมดไหมถ้าไม่หมด15เนี่ยกรรมการหมดนะ
นี่ครับ บรรยากาศก็รอเขาอยู่ครับทางด้านนพเก้าครับ แต่ว่าจะทำได้ไม่ได้ยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืน เอาละครับบอลล็อกเริ่มจะเจียวจ้าวครับตอนนี้หมัดซ้ายแข้งขวา เข้าใน นี่ครับไปเกี่ยวเชือกเยอะไปหน่อยครับบนล็อกนี่ตะโกน บีบกรรมการนะว่าเกี่ยวเชือกครับหมัดซ้ายคล้องได้ เด้งเข่าขวานิเชา ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืน
แดงนะล็อก5 รอง5 รอง5 รอง 5 รองหน้ารองไว้เยี่ยกรรมการบวชแดงอย่างเดียวเลยไอ้แดงนี่หมดโดนหมดไม่เลิกเลยนะ
แข้งขวานพเก้าหมัดซ้ายเข้าในล็อกได้ยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายคืน นี่ครับโอ้โหบอลล็อกนี่ตะโกนบีบกรรมการว่าทางด้านนิเชาไปเกาะเชือกมากไปหน่อยครับหมัดซ้าย ล็อกแขนยัดเข่าซ้าย เสียบเข่าซ้ายคืนเข้าในล็อกล็อกเด้งเข่าซ้ายแล้วก็ยัดเข่าซ้ายอัดเข้าไป เอาละครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ ยังไม่รู้ผีรู้คนครับตอนนี้ครับยังไม่รู้หมู่หรือจ่าหมัดซ้าย หมัดซ้ายโอ้ยแล้วก็หมดยกที่4ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมนาทียกที่5ยกสุดท้ายครับคู่ที่2ของรายการนะโอ้โห ยกเมื่อสักครู่นี้ทำให้บนล็อกนี่ปั่นป่วนเหลือเกินครับ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่5ยกสุดท้ายครับยังอยู่ที่มุมแดงครับได้เปรียบอยู่ 5-4 ครับยกนี้เหมือนเป็นยกชิงดำครับตอนนี้ครับ ไม่ล้มแข้งขวานิเชา ขยับเดินเข้าหา หมัดซ้าย หมัดซ้าย เข้าในล็อกยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้ายยัดเข่าซ้าย เอาละครับจะพลิกหรือไม่ครับหลายสิบช่วงตัวหมัดซ้ายหมัดซ้ายนพเก้าเข้าในล็อก ล็อก
ตัวบอลพยายามแยกนะหัวแดงหัวแดง
พยายามหมัดซ้าย เข้าในล็อก เด้งเข่าขวานิเชาเด้งเข่าขวา หมัดซ้ายนี่ครับ หมัดกับแข้งครับตอนนี้ครับทีสกัด
ตัวบอลแม่งคอยกดอย่างเดียวเลย
แข้งขวา ทิ้งลงไปโอ้ย เอาละครับตอนนี้ครับโอ้โหคู่ขี้สูสีจริงครับนพเก้ายังมีเวลานาทีเศษแข้งขวานิเชาเข้าใน ยัดเข่าขวา
มันไม่ต้องเดินแล้ว
นี่ครับพี่เลี้ยงที่มุมน้ำเงินครับทีมงานบอกให้ออกตีนด้วยครับ เข้าขยับขยับขยับแข้งซ้าย เข้าในขวางหน้า
แดงสองรอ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 งหัวแดงอย่างเดียวไม่ต้องเข้าแล้วหัวแดงเดียว หัวแดงเดียวแดงมันกอดเชือกยกอ่ะ หัวแดงหัวแดงหัวแดง ทางแดงทั้งสองแดง แดงทั้งสองต่อ
นี่ครับแฟนมวยที่รับชมคลิปนี้ครับคิดว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบครับคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้ครับ ส่วนตัวของผมไม่อิงราคาครับยังมองว่าทางด้านนิเชาครับ ดีกว่าเลื่อมกว่ากิ๊กหนึ่งครับด้วยอาวุธ
ออกไปเลยนะ แรกว่าเขา
แต่ว่าตรงนี้ครับ
มันไม่สู้
มั่นใจครับนพเก้าครับมั่นใจในผลงานตัวเองครับ
การชอบมวยเดิน ช่วงเนี้ย มันให้มวยเดินชนะทุกวัน
มันเกี่ยวเชือกอ่ะ
เกี่ยวเชือกแล้วโดนศอกปากแตกด้วย บอบช้ำทำให้มวยบอบช้ำ ตามตรงนี่ต้องน้ำเงินแล้ว
มาเลย ล้มดอกเมื่อกี้มันตัดสินแล้ว
หมดยกที่ 5 ยกสุดท้ายครับนี่เป็นภาพที่สวยงาม ยิ่งใหญ่กว่าชัยนาทเป็นการ จ่ายนักกีฬาขอโทษขอโพยครับ มั่นใจทั้งคู่ครับรอกรรมการรวบรวมใบคะแนนครับนี่ครับ นพเก้ามั่นใจครับเดี๋ยว ไปดูกรรมการครับ ใบที่ 1ครับ ใบที่ 2ใบสุดท้ายจะหันไปทางด้านไหนครับ ไปทางด้านมุม แดงครับเป็นทางด้านนิเชานุ้ยสี่เมืองครับเฉือนเอาชนะคะแนน นพเก้าบ้านตากเรดิโอไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสายที่ผมเมืองรัตดาวต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ